สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มเมลเข้าใน Facebook ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ Facebook กดขีดสามขีดด้านบน แล้วกดไปที่รูปฟันเฟือง หรือตั้งค่า กดไปที่ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชี เลื่อนลงมากดไปที่รายละเอียดส่วนตัว กดไปที่ข้อมูลติดต่อ เข้ามาหน้านี้จะเห็นว่า Facebook ของผมมีแค่หนึ่งเมล หรือของเพื่อนๆ อาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ ต่อไปกดที่เพิ่มผู้ติดต่อใหม่ ถ้าเราจะเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ แล้วกดไปที่เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มือถือ แต่ผมจะกดเพิ่ม Gmail เพราะว่าวันนี้มาสอนเพิ่ม Gmail นะครับ เราป้อน Gmail ที่เราเตรียมมาใส่ในช่องนี้ เสร็จแล้วกดถัดไป ต่อไปให้เราเข้าไปดูใน Gmail ของเรา จะมีข้อความส่งมาเป็นตัวเลข หก ตัว แล้วเราเอามาป้อนใส่รหัสยืนยันช่องนี้ หลังจากป้อนเสร็จแล้วกดถัดไป กดปิด แล้วจะเห็นว่า Gmail ของเราเพิ่มเข้ามาแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ถ้าเราจะล็อกอินเข้า Facebook เราสามารถใช้เมลที่เราเพิ่มเข้ามาใน Facebook ได้เลย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีประโยชน์แบบนี้อีกนะครับ